ไปมื้อนี้เลยวะติ
ตะเอ
ยานยงบลำบวน
เห็นยังแม่
โอ้ย โควิดเป็นเหตุไปหน้าเมื่อวานนี้ ก็เลยเอาหน่อไม้มาเฮ็ดห่อหมก <laughs> ไปใส่บ่ได้
หน่อไม้มาแต่นาเตะ
เอาหน่อไม้มาแต่นา
กำลังออกกำลังออกขนาดเลย
ออกหลายขนาดเลย
กินส่ง
ทำหมกหน่อไม้
อันนี้ได้จากหัวอันนี้นี่จากหัวนี่
เดียว
หน่อไม้หัวเดียว
หัวเดียวปลาเต็มอันนี้
กินซุ่มมันนอนใหญ่แล้วคนเขาแก่
หัวเดียว หน่อบักใหญ่กิมซุง
กินซุ่ม
เอาพันธุ์มาจากไสก็คือ
แม่นเฮือนตะพันบ่
เงื่อนไผ่ก็ปลูก
เฮือนพี่พันบ่
นี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
บ้านน้องปันปัน
อืมเอาพันธุ์มาจากบ้านน้องปันปันนั่นแหละ หน่อเดียวก็กินมืดเฮือน
หน่อเดียว อ๋อ
ต้มไปจีดไว้
มันบ่ได้รับรสปีสังแล้วบ่เนาะมันบ่ได้มีเค็มบ่ได้มีขมเค็มปีสังแล้วบ่เนาะ
ฮะบ่ขมหน่อไม้อันนี้วะต้มข้าวเดียว เอามาแล้วก็ปอกปอกแล้วก็ซับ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 แล้วก็ต้มแป๊บเดียว
ใบตองได้บ่เนี่ย
ใบตองกำลังเฮือน <laughs> ใบตองข้างบ้านครับอยู่สวนหลังบ้านครับ
เออ ปลูกที่อ้อมบ้าน ใส่หยังได้แม่เนี่ย
อันนี้
ทำยานาง
ตำยะนาง
ละเอียดเอาละเอียด
ตำยะนางใส่แล้วก็ใส่กับข้าวเบือ แล้วก็เอาหน่อไม้ลงไป
ใส่พริก
ใส่เนื้อหมูแล้วก็ใส่พริก ปรุงรส
ตามใจชอบ
ปรุงรสตามชอบใจใส่ปลาร้าใส่ผงชูรสตามชอบใจ
อันนี้สูตรสกลหรือสูตรขอนแก่นเนี่ย
สูตรสกล
สกลบ่ เออ ต้องใส่ผักอีเลิศบ่มีบ่ผักอีเลิศเฮา
เออใส่แล้วผักอีเลิศปูปูเยอะหน่อยเนี่ย ภาษาคิด
ผักอีเลิศต้องใส่
ผักอีเลิศหอ
รองพื้น
การทำหมกหน่อไม้
งพื้น
เออ มีผักอีเลิศ
ผักอีเลิศรองพื้น
บางคนก็ใส่ปลาบางคนก็ใส่ปลา แล้วแต่มักใส่เนื้อ
นี่ผัก
แล้วก็
ก็ได้ใส่ปลาก็ได้
อีเลิศ
ตัวนี้เอามันงามๆเนี่ยใส่แมงลักใส่ผักอีตูครับ
ใบ ก่อนมัน
ใส่ผักอีตู
ไทยเอิ้นหยังก็ ใบ
แมงลัก
ชะพูบ่
เอออันนี้ใบชะพูภาษาไทยเอิ้นชะพู
เออ
ใส่พริกลูกโดดเข้าไปเยอะๆครับตามใจชอบ
เออ ปลาเขียวแซ่บ กัดถึกได้มาเคี้ยว
นี่แหละถ้าจะห่อก็คือวางไว้แบบนี้แหละแต่ละอัน
เคี้ยวคือกัน
ทำคือกันเลย แต่ละอันนะก็คือวางแบบนี้แหละ แมงลักมีน้อยครับไม่ได้ไปตลาดเลยเอาตามนี้ครับ เอาในบ้านได้นิดเดียว
ในบ้าน ที่ได้จากห่อเนี่ย
ประมาณ 5 ห่อนี่แหละ คิดว่าคงจะประมาณ5 ห่อ
ตอนนั้นก็กินเบิดมื้อ
อืม บ่ได้เฮ็ดหลายยันกินบ่เบิด มันจะไม่อร่อย
อันนี้เผื่อแผ่
มีแมงลัก
สว เขากินได้บ่
ไป
เขาใหญ่สว
อืม คนละสูตรยังเขาบ่กิน
อันนี้เน้นใส่ผักอันนั้นเนาะ ยะนางเนาะ
ยานาง
ของไทยเขาเจ้าใส่บ่ยะนางใส่แป้งบ่
เออไอ้ของป้าเป็นนะจักเราเฮ็ดแบบใดดอกเขาสิมักใส่ไอ้หยังก็ กะทิกะเทอะมันบ่คือปู ที่เขาเอามาส่งเฮาน่ะนะ
นี่สูตรสกลนคร ห่อใหญ่เด้อ ใบตองมันบ่ได้แตก
กินเทื่อเดียวอิ่มหมดครอบครัว
ใบตองมันก็บ่ได้แตกหรอกเนาะเราบ่ได้เฮ็ดอันนั้นเนาะบ่ได้ไปค้างไฟแม่นบ่ เอาไปสดๆเลยแม่นบ่
เอาตากแดดแล้ว เอาออกมาตากแดดจักหน่อยซะก่อน
อืม จั่งบ่แตก
อืม อาทิตย์หนึ่งมกก่อนบ่ฮัม
เออหนึ่งหมก
ไปเอาไม้กัดมาให้แน่
ฮะ สมชายเข็มกัด
มาจิ้มฟัน
ตั้งกล้องก่อน ตดแต่ตดใส่กล้อง
เนี่ย คิดว่าจะได้เกินห้าอยู่ดอกเด้อ <laughs> น่าจะเกินห้ามกอยู่ดอกเด้อ
สมชายเข็มขัด
ใหญ่พอไหม
แล้วแต่แหละ ห้าหกไปแล้ว
อืมอ๋ออันนี้ได้สั้นเดียวนี่ดิ
นี่ เข็มกัดนะ มือสมชาย
จากว่าเสร็จแล้วก็ทำการห่อ ชอบทำแบบนี้ ชอบทำเป็นจุกๆแบบนี้บางคนมันก็จะห่อแบบพับ เริ่มเทิมเลยครับ แต่ตุ่มห่อไม่สวยเท่าไหร่ครับ
ไม่กัดก็บ่ได้หายากซุมื้อนี้ ไม่จิ้มแข้ว ได้แล้วบ่
เดี๋ยวได้ไปเอาซึ่งมาวางให้เบิ่งกัน เสร็จแล้วก็เอาวางใส่ซึ้ง
เรียงกัน
เอาแบบนี้ลองเบิ่งบ่ หรือทำแบบเดิม
บ่ ทำแบบเดิมนี่แหละ แบบถนัดแล้วนะ บ่ได้เฮ็ดขายนะ
บ่อยากให้ใบตองแตก เราต้องเอาไปค้างแดดไว้ซะก่อนเอาไปผึ่งแดดไว้ซะก่อน ให้มันอันนั้นให้มันโยก
สองสาม หลายแท้ ยันฮอด10พู้นเด้อนั่นน่ะ ว่ามันน้อยๆ
ว่ามันสิได้ห้ามันบ่แม่นห้าติมันเกิน ถ้าอยากสวยงามก็คือเอากรรไกรมาตัดปลายมันมันก็สิสวยงาม
มก มกก็200
แต่ไม่เน้นความสวยงามครับอันนี้
10 บาท
ต้องดูที่เฮ็ด แข่ง อิหยังเกาะสาวซอ <laughs> เฮ็ดแข่งสาวซอได้อยู่บ่ อันนี้สาวต่อ ต่อสระอุ่มตุ่ม
โอ้ยยายตุ่มครับ สูตรยายตุ่มครับ ได้อีกครับนึกว่าจะได้ห้ามันจะได้หกหกเจ็ดคนนะ เช็ดใบตองก่อนครับก่อนจะวาง
อันนี้ทางหยังแม่
อันนี้ถังข้าวเจ้า
มีสองทาง
อันนั้นถังข้าวเหนียว
ทางข้าวเจ้าและข้าวเหนียว
เอาอีกสามเนาะคือสิเบิด
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าละซื้อบ่ข้าวเหนียวละหน้าเจ้าของ
ข้าวเจ้ามาจากบ้านหนองขามครับ
เออ
ข้าวเจ้ามาจากบ้านตาแดงครับ
ข้าวเหนียวละ
ข้าวเหนียวเราทำมาจากนาอยู่ขอนแก่นนี้ครับ
งานหน้าเจ้าของ
ไม่ได้ซื้อครับทำเองครับ
ได้กินแล้วบ่ข้าวใหม่
เอาใหม่ได้
ข้าวใหม่ได้กินแล้วบ่
เอาใหม่ ปีนี้ก็กินแล้วเด้มันก็ตั้งหึงแล้วยังแต่สิทากินข้าวนาปังอะไรบัดนี้นะ
เออ
กินมาแล้วครับข้าวใหม่ก็ได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวานะข้าวใหม่ออก สามมกคือสิเบิดบัดนี้
หมกใหญ่ ตลาดเฮ็ด ได้เป็นซาวพู้นละมา
เออก็เห็นแบบนั้น ไม่หลาย
บางๆ
อันนี้เราเฮ็ด กินจัง บ่ต้องเปลืองใบตองหลาย
คลิปนี้อาจยาว บ่ต้องตัด ถ่ายเสร็จลงเลย
ธรรมดามันเขาก็ตัดให้มันสวยงาม แต่ยายตุ่มน่ะไม่ชอบความสวยงามครับ เป็นคนกะโลกะเลกครับ ตุ่มเป็นคนมักง่ายครับ รอบนี้สามมกก็จะเอาเบิดเลยแหละ
อืม
พริกกระเรือหน่อยลงเอาอีก
นี่
เรือเยอะเลย
เผ็ดอยู่บ่บักพริกบ้านเรา
พริกก็ปลูกเองนะครับ ไม่ได้ซื้อครับ
มันเป็นตาเผ็ดอยู่บ่เขียวอันนี้
เพชรอยู่รุ่นนี้นะ พริกข้างบ้านครับ พริกปลูกข้างบ้านครับ พริกก็ยายนานปลูกครับ นี่ซื้อ
เบิ่แถม
ปลอดสารพิษครับ
แถมพร้อม
กินเยอะๆเลย โอเค รอบนี้จะต้องให้หมด
บึบ
หมดแน่นอนครับรอบนี้ สรุปแล้ว
โอเค
ได้7
เจ็ด
เจ็ดหมก
หนึ่งหน่อได้7มุกครับ
ขนาดหน่อเดียวตัวนี้เนาะ
แต่ที่แรกว่าจะเอา2บัดแล้วแล้วบัดพอตัวคุดลงไปแล้วรถก็บักใหญ่เนาะ
อืม
นึกว่ามันน้อยๆเห็นแต่ปลายมันนะ
แสดงว่ามันออกสู่ยามมันบ่หน่อมันนะ
ถ้ามันสมบูรณ์ มันอะไรดีมันใกล้น้ำคลอง
ตัว ก็
ของเรามีน้ำอยู่แล้วเนาะ
เสร็จแล้วครับ
มักแยกแยงมันแล้วต้องตัดลำมันอ่อนมันแล้วจนแตกมันตลก
มันตันอยู่บ่ฮะบ้องมันน่ะ
มาตัด
กวงอยู่บ่
มันหนา
พันธุ์ตัวใดซั่นบ่แม่นตัวข้างๆกันน่ะบ่ตัวมันตัน แม่นอยู่บ่ตัวไผ่ข้างๆกันบ่
บ้าน ปลูกไว้ตอน ลูกมันยังบ่ใหญ่บ่ค่อยมาอยู่พร้อมกันนะ
โอ้อันนั้นก็แม่นบ่
ในหลุมนี้ไงหลุมขยะ
ไผ่พี่สัง
กิมจุงบ่เท่า
กิมซุง
กิมซุง <laughs> ว่าผิดครับ นึกว่าเป็นภาษาจีน
กิมซุง
มันก็ปลูกเป็น
มักซิดาเด้ซะมักซิดาพันธุ์หยัง
มักซิดาเลยสะเท่า
กิมจู
กิมจู
<laughs> เออเนาะ
ภาษาจีนภาษาเกาหลี
มีแต่ของนอกครับมันไม่ในของในนะครับ
กิมซุงกิมจู
เอามาอีกแน่ไม่กัดเบิด
อืม เบิด
กันไก่มานำได้เด้อครับ มีบอกกันไก่แถวนั้นนะ
เข้าอยู่บ่ อืม เข้าอยู่บ่ อันสีชมพูนี่จะเป็น
เพื่อความสวยงามเขาก็จะตัดอย่างนี้ถ้าเขาทำขายค่ะ ตัดอันนี้มันให้มันงาม เอาใส่ละไม้เมื่อกี้ เงียบใส่แล้วเมื่อกี้นี่เอามาให้เมื่อกี้นี่
นี่ข้างนั่นนะ
ใบตองกล้วยตัวนี้ยางคักเลย ว่างอีก
ตัวพุ่นบ่ตัวมุมพุ่นบ่
นะ
ตัวต้นมุมพุ่นบ่ก่อมุมพุ่นนั่นบ่
ทางหลังเฮียน หลังเฮียนแม่เรานะ นี่คือเพื่อความสวยงามครับ
กล้วยตานี สำหรับสายใบ
ใส่ใบมันสีงามเขาเจ้าตัดเขาเจ้าปลูกขายก็จะก็สิเอาใบตองนี่แหละ
มีต้น มาก
เขาเอาไปห่ออย่างนั้นนะตุ๊
เออ ใบมันจังหนาติหนางาม ช่วงรายการ พูดจาภาษาไทญ้อ
พูดจาภาษาสกลครับ มันย่อเมืองสกล สวยแล้ว
ไปกับตาตีมาเฮ็ดอันยูทูบเพื่อนคน
ได้เลยได้เลยยังดีแบบนี้อ้าวเสร็จแล้ว เอาไปนึ่งได้ครับ
ตั้งแล้วบ่หม้อ
ยัง
เดี๋ยวไปตั้งหม้อก่อน
ไปตั้งหม้อ
ครับ
ตั้งไฟครับ เปิดแก๊สใส่แล้วก็ วางไว้ครับ ประมาณ 30 นาที มาเปิดดู
เอาสังเกตอะไรใบตองบ่
ใบตองมันสุก โอเค เสร็จแล้ว เรากินได้ ล้างสะอาดก่อนเด้อตัวนี้
อ่ะเมนูต่อไปครับ
เมนูต่อไป ทำเนื้อหมูแดดเดียว หลังจากซื้อเนื้อหมูมาจากรถกับข้าวในหมู่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่ามัน โควิดก็เลยไม่ได้ออกไปไหน อันดับแรก
เนื้อนี่มาปาดบ่แม่ ปาดเป็นชิ้น
เนื้อมาแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้
อ๋อ
เอาภาษาไทยหรือเอาภาษาญ้อ
ย่อก็ได้
ซื้อเนื้อมาแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆทีนี้ก็ใส่ลายตัวนี้เดียว
อ่า
ซอสเอาขวดนึงไปทางนี้
ซอสก็เปิดใหม่แล้วนะครับ
<laughs> ซอสขวดเข้าหมดพอดี ใส่ซอสก่อนครับ
ปรุงรส
ปรุงรสด้วยซอส ไอ้ อย่างนี้ซอสหอยนางรม ซอสมิกกี้แล้วก็หอยนางรม ตามด้วยคานอ คานอ 2 3ตามแต่เนื้อ ต่อไปน้ำตาลใส่เล็กน้อย เล่นบนน้ำตาล
อืม
งา เดี๋ยวอันนี้ปุ๊บก็จะเอา
ลม ยันลมเข้า
พอมาทำไม วันนี้ก็คลุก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 ให้เข้ากันแล้วก็ ชิมเบิ้งถ้ามันยังจืดเราก็เพิ่มเข้าไปอีก เพิ่มซอส
เสียงลมยันเสียงลมเข้า คลุกไปเรื่อยๆ
คลุกไปเรื่อยๆแล้วก็ ปะไว้จะ5 นาที 10 นาทีก็ได้ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง แล้วก็เอาไปตาก ไปเอาที่ตากออกมาเพิ่นไหม <laughs> คอนโดอย่างดีเด้อตากก็ได้
เอามาตากกัน
สูตรยายตุ่มต้องชิม ยังไม่ได้รสปานใดก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีก ยังไม่ได้รสชาติเท่าไหร่ก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีกครับ
แ
รถขยะ
ขยะมาพอดี
เอาขยะมาเลยดิ
บ่
เพิ่มผงชูรสเข้าไปนะ
ใส่น้อยแซ่บน้อย
รู้สึกว่ารสยังบ่แซ่บปานใด ก็เลยต้องปรุงอีก คลุกไปเรื่อยๆ ไว้ประมาณ5 นาทีให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังให้มันแซ่บก่อน แล้วก็เอาไปตาก ใส่คอนโดบัดนี้
เป็นอะไรคอนโด
คือสิได้แล้วล่ะปะ ทีนี้ก็เอามาตากครับ นี่ครับคอนโดครับ คอนโดก็จะประมาณนี้แหละครับ
ได้มาใส่คอนโดนี่
คอนโดซื้อมาจากเมืองสกล อันละ120คือขนาดเลย บ่ต้องย่านแมงวันมาตอม สบายขนาด ตากเดียวบ่ต้องพลิกเลยทีนี้ก็เอาเนื้อมาวาง ไว้จุ่มๆแล้วก็เขี่ยออก
เคลียร์เลยเนาะบ่แม่นจุ่มเลยเนาะ
เพราะว่ายังสิเขี่ยออก
แต่ลางคนแบบ ป้าแนวนี้บ่ว่า
แบบนี้ก็ เขี่ยออกครับ คือวางไว้ก่อนแล้วก็เขี่ยออก
แล้วค่อยย้ายออก ป้าบ่เต็มเบิดบ่ จักกิโลกว่าเนื้อ
สันใน3 เส้น
อืม
เนื้อสันใน3 เส้น เดี๋ยวสิเขี่ยให้เบิ่ง <laughs> ตอนนี้เอาวางซะก่อน มันจึงบ่เมื่อยมือถือ เอาบัดนี้ โอเคบัดนี้ก็เขี่ยออกบัดนี้ เขี่ยออกให้มันเป็นระเบียบ เวลาเก็บมันจะงาม
จัดเรียงให้สวยงาม เนาะ
เวลาแห้งมันก็สิแห้งเสมอ
มันจะงามแม่นบ่ยามมันแห้งมามันก็เป็นเส้นเป็นเส้นแม่นบ่
แห้งมันก็เป็นเส้นไผเส้นมัน
เออ
กันเราเอาไว้เป็นก้อนมันก็ติดกัน มันก็บ่งามแห้ง
แดดเดียว
แดดเดียวแห้งเลยบ่ต้องพลิกเลยใส่คอนโดนี่นะ
ตะกี้ต้องปีนเด้อ
โอ้ยตะกี้นะถ้าใส่กระด้งคือต้องได้ ปีนออกซะก่อน
ติดพร้อม
อันนี้สบาย
อันนั้นเนื้อมันติดเนาะคันเราใส่กระด้งเนาะเนื้อมันติด นี่แยกได้ ฮะ
A few moments later.
โอ้ได้กลิ่นหอมแล้ว ได้กลิ่นหอมแล้ว มันจะสุกแล้วล่ะ ผ้าก่อนกันร้อนกันร้อน ใบตองมันเขียวอะแม่ตัวมันน่าที่สุกแล้วล่ะ หอมกรุ่นจากเตา พอแล้วล่ะปิดไฟก่อน ใกล้สิแล้วล่ะ ทุกชั้นได้3ชั้นพอดี งวบ ดูวิว ดูวิวต้นไม้รอ
เพื่อความสวยงามเป็นระเบียบครับ
ไปตากใส่แล้วเฮาบัดนี้ทางพุ่นบ่
เลี้ยงข้างนอกดี ไม่แม่เสียบไว้นั่นแหละ
แม่นเอาออกแล้วบ่วานนี้ตัดหญ้า ทันได้แล้วอยู่
ก็อันนี้เสียบมาอีก
มื้อแลงพุ่นละตัดอีก
เอ้าสวยงามหรือยัง
โอเคแล้ว
สวยพอหรือยัง ก้มหลายก้มหลายคนก็สิเวียนหัวครับ
ปิดบัดนี้รูดซิป
เดี๋ยวความดันจะขึ้นครับ ไป นำไปพิงแดดครับวันนี้นะ ไป เอ้ยทีนี้ก็นำไปใส่แดดครับวันนี้ ขึ้นคอนโดเสร็จแล้วครับ
ปลูกงาพร้อม เปิดน้ำไว้ว่ามันเต็มแล้วบ่
โอ้ไม่ตัวใหญ่ๆวะ เอาตากอันนี้ก่อนไม่ได้ตากในที่กันเลยวะ
ตากหม่องมาแล้วล่ะ
นี่ครับที่ตากประจำครับอยู่กับเสาวิทยุ ที่ตากเนื้อประจำอยู่กับเสาวิทยุครับ ที่ตากประจำอยู่กับเสาวิทยุทางเน็ตครับ โดยที่ไม่ต้องพลิกไปใส่เลยตากแค่เดียวแล้วก็มือแรงมาก็เก็บอย่างเดียวเลย
เออโอเค
เรียบร้อย
มื้อแลงจะมาเก็บ
เพราะว่าถ้าใส่นี้แล้วคือไม่ต้องพลิกเลย มันสิได้ที่หมดเลย
ไปเบิ่ง
ถ้าเขาตากใส่กระด้งมันสิอันต้องได้พลิก เสร็จแล้วครับ
โอเค หนึ่งแดดผ่านไป เป็นอะไร
แห้งดีขนาดเลยไม่ต้องพลิกเลย
สวยงาม สวยงามทุกชั้น บัดนี้ก็เก็บแล้วก็ทอดได้เลยบ่บัดนี้
ต่อไปก็เก็บ
โอเค
เก็บรวบรวม เอาไปทอดได้เลย
นี่เป็นการถนอมอาหาร แบบ
แล้ว
สว่าน
ถ้ากินไม่หมดก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ เอาออกมาทอดใหม่
โอเค
แห้งดีปานยัง
เอาปิดคลิป
ปิดคลิปครับเรียบร้อย นี่เก็บเข้ามาปานนี้แล้วก็เอาไปใส่ถุง
เจ
หรือว่าทอดกินเลย
ไปเจอกันคลิปหน้าครับ
โดยที่บ่ต้องพลิกเลยเห็นบ่
ยายตุ่มรีวิว <laughs> บ๊ายบาย เจอกันเมนูหน้า